แพนเค้กทาโก้ แป้งสาลี หนึ่งบวกหนึ่งส่วนสี่ถ้วย ผงฟู หนึ่งช้อนชา ไข่ไก่ หนึ่งฟอง ตีให้เข้ากัน นมจืด หนึ่งถ้วย นมข้นหวาน คาร์เนชั่นพลัส สามช้อนโต๊ะ สวีท น้ำมันพืช สองช้อนโต๊ะ กลิ่นวานิลา หนึ่งช้อนชา วิปปิ้งครีม สตรอเบอรี่ กีวี ส้ม บลูเบอร์รี่ อู้หู น่ากินจัง นมข้นหวาน คาร์เนชั่นพลัส ที่สุดความอร่อยใหม่ของนมข้นหวาน ราดให้ฉ่ำ แฟตฟรี สายหวานห้ามพลาด